อ่าโอเคครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วิดีโอนี้เป็นการอัดย้อนหลังนะครับ สรุป จากการเรียนออนไลน์นะครับ วิชาป้องกันทุจริตของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้ามาดูได้ตอนเรียนออนไลน์ และนักเรียนที่ต้องการทบทวนเนื้อหาระหว่าง ที่หลังจากเรียนเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างจริยธรรมและการทุจริตนะครับ เราจะมาทราบความหมายของคำว่าจริยธรรมคืออะไร และการทุจริตคืออะไร และเราจะต้อง มาทำกิจกรรม ใบงานก็คือแยกพฤติกรรมของแต่ละหัวข้อว่าพฤติกรรมนี้เข้าข่ายอยู่ในพฤติกรรมที่กระทำในจริยธรรมหรือกระทำการทุจริตนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปพบกับการเรียนเลยครับ โอเคครับ ความหมายแรกที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับ การกระทำทุจริตเนี่ย เราจะต้องทราบเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับผลประโยชน์กับผู้ที่ให้ผลประโยชน์ก่อนนะครับ มาครับ อันแรกจะเป็นความหมายของผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะครับ ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ ในที่นี้เขาให้ความหมายว่าผู้ที่กระทำการดำเนินการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆเนี่ยที่ได้รับผลประโยชน์จากส่วนรวมเนี่ย มาหาผลประโยชน์ส่วนตัวเองเนี่ยอันนี้คือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ อย่างเช่นผู้ที่ข้าราชการหรือบุคคลของรัฐเนี่ยที่ได้รับ ผลประโยชน์ ได้รับสินบนอะไรเงี้ยครับจากคนอื่นเนี่ยอันนั้นคือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะครับเขาบอกเขาก็เลยยกตัวอย่างว่าเช่นการจัดการจัดซื้อจัดจ้าง การเรียกร้องผลประโยชน์โดยตรงอะไรพวกนี้นะครับ การจัดซื้อจัดจ้างก็เช่นเรา รู้จักกับเจ้าของบริษัทนี้เราก็เลยเลือกที่จะใช้ เงินของทางราชการเนี่ยไป ไปอุดหนุนหรือไปสนับสนุนกับบริษัทนั้นๆเพื่อให้ ได้รับผลประโยชน์ทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็คือผู้ได้รับผลประโยชน์ แล้วก็จะมีรับผลประโยชน์โดยตรง ก็คืออาจจะมีการ ให้สินบนแก่เจ้าหน้าที่รัฐเป็นเงินนอกให้เจ้าหน้าที่รัฐก็จะได้เงินเข้าผลประโยชน์ของตัวเอง อันนี้ ก็เป็นตัวอย่างของผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะครับ หรืออย่างหนึ่งก็คือการกำหนดระเบียบหรือคุณสมบัติที่เอื้อต่อพวกพ้องตัวเอง ก็คือ เลือก เลือกปฏิบัตินั่นเองครับ ก็คือเลือกให้กับคนที่ตัวเองคิดว่าถ้าตัวเองช่วยแล้วจะได้รับผลประโยชน์กลับมาหาตนเองนะครับ ก็คือคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ อันนี้ก็คือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็น เอ่อ ของผู้ที่ให้ผลประโยชน์นะครับ ความหมาย โอเคครับ ต่อมา อันนี้คือความหมายของผู้ที่ให้ผลประโยชน์นะครับ เขายกตัวอย่างเขาอธิบายไว้ว่านะครับ เช่น เป็นภาคเอกชนเนี่ยเสนอผลตอบแทนในรูปแบบต่างๆ ให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ เช่นเงิน หรือสิทธิพิเศษที่จะสามารถทำได้มากกว่าคนอื่นเนี่ย เพื่อจูงใจให้ นักการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยกระทำการไม่ควรกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เอ่อ ก็คือ การเช่นยกอย่างเช่นการติดสินบนให้สำหรับเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อให้ ตนเองหรือ พวกพ้องของตัวเองหรือบริษัทของตัวเองเนี่ยได้รับผลประโยชน์ที่ดี มากกว่า ของคนอื่นนะครับ ก็คือเอาสินสมมติต้องการที่จะ สมมติ มีการจัดสร้างเพื่อบำรุงถนนเนี่ย สมมติมันก็จะมี คนหลายบริษัทที่ทำรับเหมาก่อสร้างเนี่ยไปประมูลกันใช่ไหมครับ อาจจะมีแบบว่าให้สินบนกับเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ดูแลโครงการว่าอ่ะถ้าผมให้เงินคุณ ให้เงินคุณเนี่ยเข้ากระเป๋าคุณไปเลย แต่ขอให้บริษัทผมได้ทำงานนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมี ผลประโยชน์ต่อกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็คือสรุปได้เลยก็คือมันจะมีสองฝั่งก็คือผู้ที่ให้ผลประโยชน์กับผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ ผู้ที่ให้ผลประโยชน์ก็คือเอ่อเป็นภาคเอกชนหรือเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ได้ผลประโยชน์จากการที่เจ้าหน้าที่รัฐกระทำการทุจริต นะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีสิ่งตอบแทนไม่ว่าจะเป็นเงินหรือสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่รัฐคนคนนั้นเพื่อให้ร่วมกันกระทำการทุจริต อันนี้ก็จะมีสองฝั่งคือผู้ที่ให้ผลประโยชน์กับผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะครับ โอเคครับ ต่อไปต่อไปจะเป็นสไลด์ของความหมายของการทุจริตนะครับ ว่าคืออะไรนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ ต่อมาจะเป็นความหมายของการทุจริตนะครับ ว่าการทุจริตคืออะไรนะครับ ไอ้คำว่าความหมายของการทุจริตเนี่ยมี มีคนให้ความหมายไปหลากหลาย ทั้งหน่วยงานรัฐ ทั้งความหมายทางด้านกฎหมายนะครับ แต่ที่เป็นเนื้อหาสำคัญเลยของการทุจริตเนี่ยก็คือการเป็นการทุจริตเนี่ยคือการทำในสิ่งที่ไม่ดี หรือแสวงผลประโยชน์เพื่อเอาผลประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ยเข้ามาเป็นผลประโยชน์ของส่วนตน ทั้งที่ไอ้ผลประโยชน์ตรงนั้นน่ะมันไม่มันไม่ใช่ของตนเองนะครับ อันนี้ก็คือการทุจริตนะครับ คือการทุจริตเนี่ยจะผิดทั้งในแง่ของกฎหมาย คือถ้าทำทุจริตก็ผิดกฎหมายโดนตำรวจจับเหมือนกัน แล้วก็จะผิดศีลธรรมด้วยคือเป็นข้อห้ามศีลธรรมก็คือข้อห้ามที่แบบให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิต อยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีความสุข ถ้าเกิดมีการทุจริตขึ้นมาก็จะทำให้ส่วนรวมได้รับผลเสียหายนะครับ เดี๋ยวเรามาดู <coughs> ความหมาย ที่เป็น ตัวหนังสือในสไลด์กันเลยนะครับโอเค อ่าเขาบอกว่าการทุจริตหมายถึงอะไร ดูตามนะครับก็หมายถึงเขาบอกว่าหมายถึงการคดโกง ไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ก็คือ เอาเปรียบคนอื่นนะครับคือตัวเองได้รับผลประโยชน์ ของคนเดียวคือคดโกงก็คือตัวเองได้รับผลประโยชน์คนเดียวแต่ส่วนรวมจะเป็นยังไงก็ไม่สนใจนะครับการไม่ซื่อสัตย์สุจริตก็คือ มีหน้าที่ ที่ต้องทำให้ส่วนรวมเนี่ย มีความเรียบระเบียบเรียบร้อยหรือได้รับผลประโยชน์อย่างสูงสุดแต่ก็กลับไม่ทำเลือกที่จะ เอาผลประโยชน์ของตนเองหรือพวกพ้องเป็นหลักนะครับอันนี้คือการทุจริตแล้วก็ รวมไปถึงการกระทำผิดกฎหมายเพื่อให้เกิดความได้เปรียบในการแข่งขันใช่ไหมครับสมมุติ มีเพื่อนที่ทำสมมติต้องการจะจัดซื้อ เอ่อสิ่งของจัดซื้อข้าวเพื่อไปแจก คน ไปบริจาคอะไรเงี้ยครับแต่ว่า เลือกที่จะซื้อสินค้าที่แพงกว่ากับบริษัทที่เป็นเพื่อน เพื่อนกันอะไรเงี้ยครับช่วยช่วยเหลือกันอันนี้ก็คือเป็นการทุจริตอย่างหนึ่งครับก็คือช่วยให้ บริษัทนั้นได้เปรียบก็คือช่วยเรื่องความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับหรือการทุจริตในอีกในอีกความหมายนึงก็คือการใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิดเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ หรือได้รับสิ่งตอบแทนนะครับสมมุติมีอำนาจในการตัดสินใจว่า เราจะ เราจะต้องใช้งบประมาณในการทำอะไรบ้างหรือใช้เงินหรือใช้ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆของทางรัฐเนี่ยมาแสวงหาผลประโยชน์เพื่อเข้าตนเองนะครับมากกว่าที่จะให้ส่วนรวมโดยที่ตนเองเนี่ยได้รับผลประโยชน์ตอบแทนไม่ว่าจะเป็นเงินสิ่งของหรือเป็นสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็สำคัญเลยคือการรับสินบน ก็ถือว่าเป็นการทุจริตเหมือนกันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการกำหนดนโยบายที่เอื้อประโยชน์ต่อตนเองและพวกพ้องอันนี้ก็หมายถึงว่ากำหนดนโยบายโดยรวมเลยว่าสมมติ เรามีครอบครัวมีพี่น้องสมมติพี่น้องเนี่ยมีทำหน้าที่แบบขาย ขายหมูอ่ะขายหมูก็กำหนดไปเลยว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นราคาหมูนะเพราะว่ามันอ้างเหตุผลอย่างนู้นอย่างนี้แต่สรุปแล้วก็ขึ้นราคาหมูเพราะว่าจะได้ให้ ญาติพี่น้องเนี่ยที่ขายหมูเนี่ย ได้เงินเพิ่มขึ้นทั้งที่ ต้นทุนมันยังเท่าเดิมอันนี้ก็คือกำหนดนโยบายไปเลยว่าให้เพิ่มราคาทุกคนต้องซื้อนะต้องเพิ่มราคาเท่านี้เพื่อแบบให้พี่น้องของตัวเองเนี่ยได้กำไรมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นการ ทุจริตเชิงนโยบายนะครับโอเคนะครับต่อไปสไลด์ต่อไปจะเป็นการ พูดถึงว่าบุคคลที่มี จริยธรรมเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนความหมายของมันคืออะไรนะครับโอเคครับไปสไลด์ถัดไปเลยครับ โอเคครับต่อไปมาเป็นความหมายของคำว่าจริยธรรมนะครับเอ่อคำว่าจริยธรรมก็มีให้ความหมายไว้หลายอย่างถ้าเป็นความหมายในพจนานุกรมเนี่ยก็จะให้ความหมายว่ามันเป็นธรรมที่เป็นข้อควรปฏิบัติคือทุกถ้าทุกคนปฏิบัติเนี่ย สังคมก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอันนี้คือความหมายของในพจนานุกรมไทยนะครับ แล้วก็อาจจะมีบางความหมายที่บอกว่าเป็นความรู้สึกที่ มีความผิดชอบชั่วดีเข้ามา เข้ามา ใช้ในการใช้ชีวิตนะครับอันนี้คือความว่าจริยธรรมแล้วแล้วก็สังคมจะเป็นคนตัดสินว่าอ่ะคนที่ทำลักษณะแบบนี้ผิดจริยธรรมหรือเปล่าคนที่ทำแบบนี้ผิดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นความหมายโดย รวมครับว่าแต่ละคนก็จะให้ความหมายไว้แตกต่างกันแต่ว่าก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันก็คือบุคคลที่น่าจะเป็นบุคคลที่ทำกระทำความดีทำตามข้อปฏิบัติที่สังคมมีไว้ร่วมกันนะครับอันนี้คือความหมายของจริยธรรมโดยคร่าวๆเดี๋ยวเรามาดูความหมาย ในสไลด์เลยว่าพอสรุปมาแล้วมันเป็นความหมายแบบไหนนะครับ โอเคนะครับคำว่าจริยธรรม เขาบอกว่าเป็นแนวทางซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ในการปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องและดีงามก็คือเป็นแนวทางที่คนในสังคมเนี่ยร่วมกัน สร้างขึ้นมาว่าอ่าทำสิ่งนี้แล้วมันดีทำให้สังคมสงบสุขอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขทุกคนได้รับผลประโยชน์อันนี้ก็ แล้วก็ได้ถ้าทำแต่สิ่งดีงามสังคมก็จะน่าอยู่ขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เป็นเกณฑ์ปฏิบัติว่าอ่ะถ้าทำแบบนี้แสดงว่าคุณ มีจริยธรรมนะครับในการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นลักษณะที่สังคมต้องการใช่ไหมครับการที่ทุกคนทำความดี เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสังคมไหนก็ต้องการคนแบบคนแบบนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็น เอ่อลักษณะที่แบบว่าไปอยู่ที่ไหนคนก็ต้องการแล้วก็ถ้าทุกคนทำก็จะใช้ชีวิตแบบมีความสุข แล้วก็การกระทำคนที่กระทำคนที่กระทำโดยมีจริยธรรมเนี่ยจะ ทำให้เกิดผลประโยชน์ต่อตนเองและสังคมส่วนรวมเห็นไหมครับถ้าเป็นถ้าเป็นการกระทำแบบทุจริตเนี่ย จะได้แค่ตนเองแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการกระทำแบบ เอ่อมีจริยธรรมเนี่ยจะได้ทั้งตนเองเลยทั้งตนเองและสังคมส่วนรวมก็จะได้ด้วย นะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าสมมุติเราเป็นบุคคลที่ เราเป็นบุคคลที่มีจริยธรรมอยู่ในตนเองเนี่ย คนคนนั้นจะได้รับเป็นที่ยอมรับนับถือของคนในสังคม นะครับแล้วก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุข ก็คือถ้าสมมุติเราทำความดีเรา เห็นประโยชน์สังคมเห็นประโยชน์ของสังคมเนี่ยส่วนรวมเนี่ยมากกว่าผลประโยชน์ตัวเองเนี่ย ก็จะได้รับคำยอมรับว่าอ่าคนนี้เป็นคนดีนะ เอ่อทำให้สังคมน่าอยู่ผิดจากคนที่ทุจริต ใช่ไหมครับ ถ้าทุจริตเนี่ยก็จะแบบ ไม่ไม่มีคนยอมรับมีแต่คนไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตอย่างลำบากเพราะว่า ไปเอาเปรียบคนอื่นถูกไหมครับอันนี้แต่ถ้าเป็นคนที่มีจริยธรรมเนี่ยจะได้รับ ความนับถือเลย ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่คนชื่นชมนะครับ ถ้าสมมติเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน เอ่ออยู่ที่โรงเรียนเนี่ย ช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้อง ไม่ทิ้งขยะเนี่ยก็จะได้รับคำชมใช่ไหมตั้งใจเรียนได้รับคำชมจากคุณครูจากเพื่อนจากพี่น้องที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยว่าอ่าจากพ่อแม่เนี่ยว่าคนนี้เป็นเด็กดีนะอันนี้คืออยู่ใน ในสังคมไปไหนก็มีแต่คนชอบใช่ไหมครับ อืมอันนี้คือเป็นคนที่มีคุณภาพที่ยอมรับของสังคมส่วนรวมโอเคอันนี้เป็นความหมายของคำว่าจริยธรรมนะครับเป็น เป็นเกณฑ์ว่าทำแบบไหนถึงจะเป็นคนบุคคลที่อยู่ในจริยธรรมนะครับเดี๋ยวสไลด์ถัดไปจะเป็นการ ให้ดูใบงานนะครับว่างานที่ต้องทำคืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งครับส่วนใบงานเนี่ยครูส่งให้ไปแล้วในกลุ่มนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งให้อีกรอบหนึ่งพร้อมกับวิดีโอนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปพบกับการอธิบายสไลด์ใบงานเลยนะครับ อ่ะโอเคครับมาพบกับการอธิบายสไลด์และใบงานนะครับนักเรียนดูตามนะครับใบงานนี้เป็นใบงาน เรื่องความแตกต่างระหว่างจริยธรรมและการทุจริตให้นักเรียนแยกให้ออกว่าการกระทำไหนเป็นจริยธรรมและการกระทำไหนเป็นการกระทำที่เป็นการทุจริตนะครับโดยที่ครูมีให้ทั้งหมดแปด แปดตัวอย่างตรงนี้แปด แปดตัวอย่างว่าการกระทำของใครเนี่ยอยู่ใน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 อันไหนนะครับโดยที่เวลาทำเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยทำลงในกระดาษหรือสมุดก็ได้ครับแต่ขอให้ถ่ายรูปมาแล้วก็ให้เห็นชื่อนักเรียนอย่างชัดเจนเขียนมาก็ได้ครับให้เห็นอย่างชัดเจนโดยนี้ที่อันนี้ครับ ให้นักเรียนเนี่ยทำอันนี้ ตีตารางที่อยู่เห็นด้านนี้ตีตารางแบบนี้นะครับลงในกระดาษหรือสมุด นะครับแล้วก็เขียนเลยอันนี้เป็นการทำให้เห็นผู้มีจริยธรรมอันนี้เป็นการแสดงให้เห็นผู้ที่มีผู้ที่อันนี้เขียนตามเลยนะครับทำตารางเสร็จปุ๊บก็กลับมาดูใบงาน ว่าอ่ะข้อหนึ่งนายสุวัฒน์ นำรถหลวงไปจำนำหรือเบิกค่าน้ำมันเท็จเป็นการกระทำที่ของผู้มีจริยธรรมหรือการกระทำของผู้ผู้ทุจริตถ้าเป็นผู้มีจริยธรรมก็เอาข้อเนี้ยมาลอกลงในช่องนี้ถ้าถ้ามันเป็นผู้ทุจริตก็เอามาลอกลงในช่องนี้พอทำข้อหนึ่งเสร็จก็ไปดูข้อสองต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ แยกกันไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องว่าข้อหนึ่งต้องเขียนเลขหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าสมมติข้อสมมติข้อสองเนี่ยมันมันมาอยู่ช่องนี้ก็ให้เขียนช่องนี้ไปเลยโอเคไหมครับมันก็จะมีแปดอันโอเคไหมครับก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่มันจะทั้งถ้าสองช่องอ่ะมันจะรวมกันทั้งหมดแปดข้อนะครับแล้วก็ เอ่อ เวลาทำ เขียนให้ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดถ่ายรูปมาแล้วมันเห็นไม่ชัดเนี่ย ก็จะอ่านไม่ค่อยออกบางทีจะ ตรวจให้คะแนนผิดพลาดนะครับ เอ่อ เดี๋ยวก่อนจะไปทำรายงานเดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่งกะผู้บุคคลที่มีจริยธรรมคือทำแล้ว ทุกคนเนี่ย ทั้งตนเองและบุคคลทั้งส่วนรวมเนี่ยได้รับผลประโยชน์กับการกระทำนั้นๆนะครับ ย้ำว่าบุคคล บุคคลทุกคนอ่ะในส่วนรวมได้รับผลประโยชน์ด้วย แล้วเราก็ได้รับผลประโยชน์ด้วยนะครับ คือผู้ผู้ที่มีจริยธรรม นะครับ เวลาทำการกระทำนั้นเวลาทำแล้วได้รับการยอมรับจากผู้คนส่วนรวมนะครับ ว่าคนคนนี้เป็นคนดีได้รับสังคมยอมรับกับบุคคลนั้นและการหรือการกระทำนั้น แต่การกระทำที่เป็นการทุจริตเนี่ยก็คือ การกระทำที่ ตนเองได้รับผลประโยชน์เพียงด้านเดียวแต่ ส่วนรวมเนี่ยไม่ได้รับผลประโยชน์ด้วยหรือได้รับผลเสีย อันนี้ก็คือการกระทำทุจริตแล้ว การกระทำนั้น ส่วนรวมไม่ได้ สังคมเนี่ยไม่ได้ให้การยอมรับการกระทำนั้นนะครับ อันนี้ก็คือการให้นักเรียนเนี่ยเอาแปดข้อตรงด้านซ้ายมือเนี่ยแปดข้อตรงด้านซ้ายมือมาเขียนใส่ ว่าการกระทำไหนข้อหนึ่งอยู่อันไหนข้อสองอยู่อันไหนข้อสามอันไหนอะไรเงี้ยถึงข้อแปด ว่าอยู่อันไหนก็เอามาเขียนตามตารางเสร็จแล้วถ่ายรูปลงในกลุ่มอัลบั้มป้องกันทุจริตนะครับ ลองเข้าไปหาดูนะครับ ป้องกันทุจริตนะครับ อยู่ในอัลบั้มของแต่ละกลุ่มรายห้องนะครับผม ก็สำหรับวิดีโอการเรียนย้อนหลังของวิชาป้องกันทุจริตในสัปดาห์ที่สามก็น่าจะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัย ให้สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ว่าเดี๋ยวครูจะได้มาอ่านนะครับ เพราะบางทีอยู่ในไลน์กลุ่มมัน เรียนมีหลายวิชามันอาจจะแบบ เลื่อนไปจนมองไม่เห็นแล้วนะครับ ก็สามารถพิมพ์ใต้วิดีโอนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยเดี๋ยว สัปดาห์หน้าครูจะมาตอบข้อสงสัยของนักเรียนนะครับ โอเคนะครับ งั้น ก็ขอให้ทำงานแล้วก็ส่งกันให้ครบทุกคนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิชาป้องกันทุจริตชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ในสัปดาห์ที่สามก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ